สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC ทุกๆท่านนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจสีพี่น้องเอ๋ย หลังจากที่มื้อวานนี่เบื่อๆเซ็งๆเซ็งๆเบื่อๆเบื่อๆเซ็งๆมันเป็นคือโซ่บ่เข่ง มันเป็นบิดๆเซ็งๆ มื้อนี้เฮานัดกันสิไปเดินชายหาดอยู่คลองนะพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าตอนนี้มาแวะเป่าเอื้อซะก่อน เฮามีนัดกับตุยตุยแล้วก็ทีมงานบรรณวาแล้วก็เจอำมาลานำเนาะ เฮาสิไปกินปลาพี่น้อง กินปลาอยู่คลอง เมื่อวานนี้ก็ลงคลิปก็ได้คลิปเดียวพี่น้องเอ้ย เมื่อยปุ้ยเด้ เมื่อยเบื่ออากาศก็ร้อน นอนกันบ่ได้หลับดอกค่ะ มาแต่บ้านตุ้ยๆแล้วก็กลับก่อน บ่าวเอื้อกับบ่าวน้ำเพิ่นก็ไปทีหลัง แล้วก็กลับก่อนค่ะ กลับไปกันนอนค่ะ เปิดแอร์ทั้งเย็น <laughs> จ่วยๆ แต่ว่ามื้อนี้ออกนะคะ ออกล่าค่ะ นี่อาจสิลงคลิปแต่เช้า แต่ว่าสิมาแวะเอาเงินให้บ่าวเอื้อก่อนพี่น้อง เงินซื้อลำโพงค่ะ ลำโพงอ่ะ สั่งซื้อแล้ว ราคาอยู่ 5,000 เอ้ย 4,800 เนาะ เพิ่นลดให้ 4,800 แต่ว่าให้ค่าอันเพิ่น อันเอื้อยเพิ่นไปซื้อ เอื้อยเพิ่นอยู่ฝั่งเขมราฐนั่นแหละ เพิ่นไปซื้อให้ ก็เลยสิเอาเงินมาให้บ่าวเอื้อ เพราะว่าเอื้อเป็นคนจ่ายก่อนนะคะ ได้ลำโพงเครื่องเสียงใหม่แล้วนะเด้อพี่น้องเอ๋ย อุ้ย ผักบุ้งเพิ่นน่ะงามเลย งามแล้ว งามแล้ว ยังบ่ทันได้เด็ดกินจักเทื่อวะนี่ เหรอ ทำอะไรกันอยู่ โอ้ย พ่อครัวกับพ่อครัวนี่ อังทางใจ ป๊าด
กำลังเตรียมต้มหวานจ้า สวัสดีพี่น้อง มาอุดหนุนไปกินอยู่คลองเลยนี่
จะไปกินปลา <laughs> จะไปกินปลา ก็จะให้กินบักข้าวโพดเดี๋ยวนี้นะ
โย่ เพื่อฮอดคลองค่ะ ตุ้ยๆก็จะได้กินก่อนไง
จัก 20 บาทนะจ๊ะ กินบ่ล่ะ
เธอไม่ได้บอกว่าเธอสิไปของ
เธอไม่บอกฉันเลย
กับเมื่อคืนนี่เพิ่นโทรหานี่ก็นั่นแหละ อุ้ย อันนั้นจัก 20 บาทสั่น 20 บาทห้าฟัก <laughs> เอาซื้อฮอดเฮือนไง
บ่ได้แถมเด้อ มันพอดีเป๊ะๆ
โอ้ย อุกอ่างทางใจ
อันนั้นต้มแล้วบ่
ต้มแล้ว
ต้มแล้ว
นี่หมากโล่งๆนี่
หวานนั่นสิแล้วยัง
วันนี้ก็เลยจะเอาเงินมาแวะให้ก่อน เงินค่าลำโพงเราได้ไอ้นั่นใหม่แล้วนะคะพี่น้องเอ้ย เฮาเปิดวงเฮาอันนั้นใหม่แล้ว
เลือกให้หมากโล่งๆเลย
สามฟัก 20 บาท
พยายามตอนแรกได้ลงไปเอาอัน
ตอนแรกอยากจะลงไปเอาเครื่องเสียงอีก
อยู่ในสายเราฝากมาให้บ้านลุงซอยนี่
อัน
หน้าบัว หนองบัวบ่
หนองบัวท่าแล้วที่มีอันลงไปมันเป็นสี่แยกเนาะ
ในโรงเรียนนะ เฮือนอนุนะ
บ่ เฮาสิลงไปเอาแคมป์คลองเลย เพราะว่าเจ้านี่เพิ่นบ่ได้เป็นด่านใหญ่เด้
เออนะ เฮาแต่เก่าเฮาก็ลงไปเอาเฮือนอนุในโรงเรียนเด้
เอ้า ลิโอมาเปิดโชว์
มาแล้วไหม
มาเปิดโชว์หน่อยสิสักลูก
ง่ายแล้วว่าเราเปิดโชว์
มีอะไรที่ให้โชว์ มีอะไรให้โชว์ข้าวโพด
เอาหมากใหญ่ที่ล่ะนี่มันหมากห้ามตัวนี้
ก็เดี๋ยวเปิดออกมามีตั้งแต่หมอย เปิดออกมาแล้วมีตั้งแต่หมอย
แล้วงามมาเลย
ขายหยังล่ะข้าวโพด
เห็นหมอยปันยิ้มบ่
ว้าว
แล้วใช้ เปิดโซ่นะ
ต่างว่าคือคนขายอีหลี
เออใหญ่ลีเหรอ
พูด
ใหญ่ใหญ่
ปุ๊บ
เป็นโคโลอยู่
เออ
เป็นโกโลอยู่ความงามได้
เลี้ยงกัน เลี้ยงกันแบบสวยเลย
มีทุกเหล่มได้แขวมันบ่มี
เห็นบ่
มันบ่มีแมงซีมึงดูล่ะรสชาติเป็น
บอง
ชิมด้วย
จังได
โอ้ยหวานหวานหวาน
เนี่ยเนี่ย
โว้ย มันบ่ทันได้กินอยู่หวานเลย
ได้กินกับหวานแล้ว
สบายดีเด้อ
เฮ้ยอุ้น้ำโคนด
แซ่บแซ่บโอ้ยถอดตัวนี้
ี
แซ่บได้หวานได้
อันนี้คนเขาทั้งคู่เห็ดหวานต่อ
ล่อของเอาไปหากินปลาบ่
มื้อนี้นะ เออเขาบอกนู้นพาไป
เออ
มีทั้งถั่วมีทั้งบักอันเถอะบักเขือน่ะเอาแถมบ่ฮือบ่ขาย
อันเขาเจ้าสั่ง
อ๋อแล้วก็หวานสาคู
หวานชาคู
ข้าวโพดมักอึ
ข้าวโพดมะอือมันใส่น้ำจักหน่อย
มัน ปา
บ่ได้แต่ลูกตาล
ดพี่น้องเอ้ย พ่อน้ำพ่อครัวโอ้ยพ่อครัวว่าพ่อค้าเนาะ เฮานี่บ่แม่นพ่อค้าพ่อซื้อ คันบ่มีเงินแล้วก็บ่ได้สิแตก
อยู่เนาะ คัน
คันบ่มีผู้ซื้อก็บ่มีผู้ขายเนาะคันบ่มีผู้ขายก็บ่มีผู้ซื้อมันต้องเออผู้หนึงขายผู้หนึงซื้อติล่ะ
มือ แม่น
มันยังไง
ก็อร่อย
ก็อร่อยก็แบ่งครึ่งหน่อยสิเออกินอยู่คนเดียวบ้าเหรอ
มันมีตั้ง3 บาท
ไม่ก็ยังไม่อยากแกะ
เอาเอา
ผู้ไปเอาตัวกัดแล้วให้หมู่
ว่าสิแถมมันก็นับหมากได้มื้อเช้านี่เฮานับหมากเลยนับแล้วก็ตัวใดมันเศษเฮาก็
แม่ต้อยสวย
เอามาเฮ็ดอันนี้
อาจับ ครับเอาเงินให้บ่เอื้อก่อน
เด้
บัดนั้นจังไรมาขั้นสั้นแหละสิเอาให้จะ5,000สักก่อน
เออ จ้ะ
เพราะว่า5,000เท่าไหร่ก็
วัดหนึ่ง
5,100เออเนี่ยก็มีแต่ว่า100 5,100อันค่าลำโพงเฮานั่น
4,800 แต่ว่าให้ค่าน้ำมันเพิ่น 300
4,800เนาะ เออเอื้อยเพิ่นไปธุระไปซื้อให้เนาะแต่ค่าเฮือเฮาจังว่ากัน นะคะ
หักว่าลำโพงนี่ว่าบ่ได้ธรรมดาได้เพียงแอว
แม่โย่กระสมมันวงเฮาดอกว่าวงบักใหญ่ๆนึงเออปูสาดพุ่นเวทีกะ
สวย
ซื้อวงยังเกาะ
คนบ่เบิ่งล้อมผาดเท่าละ200-300คนพี่น้องเออบ่ได้
บ่
ซื้อวงวะ
ธรรมดานะ
เนาะ
ซื้อวงวะ
คันอัน
ห้องบ่จบเพลง
ลำโพงก็ ลำโพงก็ใส่ตั้งกัน200 อันนั่นบ่
สอง
เออ
อ้าวมันมีสองอันเด้สองข้างสองฝั่งเด้
สองไม้ว่าแบบนี้
มันมีแค่ไม้สองตัว
ไม้สองตัว
จักรุ่นเอียงบุ
M หยังก็
อย่าว่าได้ M16
บ่แม่น
มันสิระเบิดใช่หัว
MG แล้วก็มีกากบาทนะเขาเอิ้นหยัง
MGX
เออ
คือของเมเซียวบ่จักอีหยังนะ
MGX
แต่บอถ้าเกิดมันเป็นของไทยเออของไทยมันก็โอเคเนาะพี่น้อง
ของไทย เออ
มันก็สิดีกว่าเฮาอยู่
อาซิดังอยู่ดอก
ค่ากันซี
บ่ว่าบ่
โอเคกว่าของบ่ได้ดูถูกนะโอเคกว่าของเวียดของจีนแน่เนาะนะอันนี้มันหาประกัน
บ่
2-3 ปี
อืม
อันนั้นมันบ่บอกว่าหา
บ่ได้
บ่คันเฮาอยู่ลาวก็จักมันแท้บ่แท้หั้นเด
ประกัน เออบางเทื่อเขาก็บอกว่าแท้ของแท้อยู่
้ เออว่าไทยอยู่หั้นแหละ
มันยังมาทางจีน
บ่ได้รับประกัน2 ปีติ
หูเอื้อกันกินอันนั้นอยู่
เครื่องชาติตายคือของอำมาลามื้อนั้นแปลงแล้วแปลงอีก
มันก็สิรับประกันอยู่
เออ
จนสิเมื่อจังได้อันเปิดได้
มั้งของไทย
ไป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 กินหวานกัน
เดี๋ยวสิแถมหวานเพราะว่ามื้ออันนะเฮาใส่อันฟิตไว้อยู่
เออ
ไปกษัตริย์ก็จะเอาไปสู้ตุ้ย
ใส่ตู้ไว้
อ่ะ เฮาก็สิไปสู้ตุ้ยๆพุ่นละกินข้าวเช้ายังบ่ทันได้กินดอกพี่น้องเอ้ยถือข้าวไปอยู่แต่ว่า จักสิได้กินหยังตั้งใจว่าสิพากันไปหากินปลาอยู่คลองมื้อนี้เฮาสิไปเดินชายหาดใส่ชุดบิกินี่ย่างชายหาดอยู่คลองแบบสวยๆ
เข้านั้นไอ้เจมไปเมื่อคืนแล้วคุณหลานนะ
เขาไปอันละ
โอ้อันนี้ก็ไปกับพวกพานป่าอยู่น่าสิได้อยู่ครับบักนู้นเด้
โอ
พาไป้
เพิ่นละบ่นัดเขาเขาบ่ได้ไปนำ
เอามาลากไปน้ำแต่ว่ามาฮอดหรือยังบ่ฮู้ ไปติดตามไปบ้านตุ้ยๆต่อพี่น้องบ่เอื้อบ่น้ำก็ให้เพิ่นไปเป็นพ่อค้าซะกันขายของ
มื้อหน้านัดเขาเด้อ
เออ
คิดว่านัดกัน
โอเค
จ้าเราไปแล้ว
ไปหาตุ้ยๆ
หาหนุ่มเสื้อก่อน
เอ็ดเป้า
หาหนุ่มเสื้อก่อน มันก็อย่ามาทบพักมาหาหนุ่มเสื้อก่อน
มาแต่เช้า ตักหินบ่
ตามดับแล้ว
บ่
หินนั่งอย่างไม่ตักกำลังจะเริ่มมาไปตักหินนั่ง
ไม่ตักบ่
หมุนลงไปแล้ว
กินข้าวรอ อามาลาสักก่อนพี่น้อง นางสิมาสู่นะคะพี่ นางจะมาสู่นะคะซื้อของหวานนะเบาเอื้อกับ สาลี
เอาน่ากินเลยได้จะมาเข้านะ
เอา
เอากินกระต้มปลาทู
กินกะกินเองซื้ออันมักนาวกับอัน
เอาโบกัน
อีหยังก็ดีๆสามอัน กับอีหยังข้าวปุ้นแล้วก็ผักอี
ที่เรากินว่า
ได้แค่นี้เนาะอยู่ดอกเนาะป่านะพูดถึงเนาะไปกับพานอยู่แล้ว
โอ้ย คือแต่อยากตำป่าในแม่น้ำคลองมันก็มดยอดป่าอยู่หันแล้ว
แล้วไม่หีบไปน้ำเลยเด้อ ข้าวคั่วบักพริกเป็นนัวเพื่อว่า
จ้า แต่เธอแตงฉันบ่ฮู้
ข้าวคั่วบักพริกเธอสิมีบ่
มี มีเพียง
มาก่อนพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกัน นี่ข้าวเองบ่ได้เอามาใส่กินไว้
เจ้าคือบ่นัดบ่าวเอื้อแต่มื้อวาน
เองใส่ถุงมาเนี่ย
เจ้าคือบ่นัดบ่าวเอื้อแต่มื้อวาน
อุ้ย
โอ้ยนาดกับเหล้าเจียน
เว้าอยู่แหละเราอยากขายมักเราอยากลกมักสาลีเราอ่ะ
เหล้าสิขายของ
เราก็เว้าอยู่กัน แล้วมาล่าสิลงมาพี่
น้ำมันอีกแล้วมาเด้อกินข้าว เดี๋ยวมาพี่แล้ว เบิ้ง โทรหานางก่อน วันนี้เปลี่ยนที่นะพี่น้องเอ้ย ว่ากันไปร้านเรือไปคลอง มาหอดบ้านน้องเสือแล้วมา หอดแล้วถึงกลับไปเรือสิลงไป วันนี้เลยไม่ได้ไปตักหินลำโพ
บ่
น้องสาวเนี่ยเอ้ยเราให้ไปบ่ก็คือบ่ให้ไปหรอกวะไม่น่าได้
จักหมดเมื่อเขาจะมาได้จากคนเขาบ่ได้ทำครับ
เอาเสื้อมันล่ำน้อยบ่
สวัสดีจ้าไม่ได้กินข้าวเด้อจ้า
ปลายังคือมันเลย
ปลาบูนี่นะ
ปลาคองนะ
เออ
เออ มัน
เราโทรถามมันว่า มันไปทำไมต้อง
เออปลานี่ว่าเงินมันไป ลงไปอันใจเบ็ดอ่ะนะ
เออนี่นะสิพาไปใช้เบ็ดนี่แล้ว
ปลาบูคองพี่น้องเอ้ย มัน มัน บ่แตก
บักจ้อย
ข่าวน้อยหิว
บักจ้อยปัจจุบันนะบอกมันมากบอกยังพะลงบอก
จอยมันยังอยู่บ้านบอก
หืม
มาเหมือนจอยร้านตัวเห็นมันขี่รถมา
บักจ้อย จ้อยที่บ้านนี่แล้ว
แม่บ้านบอก
เมียอยู่บน มาต่อบ้านมัน
เดี๋ยวไผเนี่ยสิไปจักคน
จัก มึงนู่นก็บักจ้อย
เมียมันบ่ได้ไปบ่
อืม
มึงต้องซื้อหยังนะเดี๋ยวบ่
บ่จัก
บ่จ้ะ
ให้เอาเอาอยู่ก็แค่เต็มของกู
มีขายบ่
ถ้าเข้าไป
น้ำแข็งก็ได้
ได้หมด แนว
โอเค มันจะบ่ได้ซื้อไก่ แซ่บเด้อ
บักพ้นมันมาต่อบ้านบักจ้อยมัน
เป็นปลาแซ่บ
บักผู้เฮาเว้าอันมันมาห้องไปกินอันน้ำท่อมเนี่ยตอนผู้เฮาเล่นของเพื่อนนั่นแหละมาเล่าว่าเมื่อนั้นไปกินจนแจ้งเลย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 
เห็นมันนะ
แต่มาต่อบ้านอีกเมื่อวานเลยมันว่าสิเมื่อเลยว่าส่วนไปเล่นต่อก่อน
พายุเคยเล่นของจักเทื่อบ่
เดี๋ยวคือมันบ่สู้คนนี้เข้ากินมันบ่ได้เลยบ่เชื่อใจได้จะต้นเขา
น้องไปบ่กิน
เนาะเป็นผู้มักมักซาลีแก่แล้วมันอยากแก้โพดแบบนี้นะ
ฮะ
มันอยากแก้โพดแบบนี้นี่ตัวนี้นะมันอยากแก้โพด หัดพักอันนี้มักซาลีนะเต็มหน่วยเต็มหมากที่เรา
กับ
เป็นปลาบูของพี่น้องมัน อำมาลากำลังเดินทางมา
แล้วก็เออก็น้อยกันนั่งไปยาก
คือหมอยนั่งไปแล้ว
ไม่ให้ได้ว่า
เนาะ
เหมือนอะไรแล้วเขาก็
เจ็บท้องถึงห่วงเราอย่างแม่แล้วบอกไป
เป็นแบบนี้เข้าไป
ไปน้ำหนักน้ำหน้า เชิญแม่เราบอกให้ไป
หลายคนจะไปก็คือเขาได้ตรงเลย
อืม
เบิ้ง
เนี่ยนางฮู้อยู่
นางฮู้ดอก
ยังไม่ลุก
จักรู้หยัง แต่ว่ามันคือเขาลงแรงไปอยู่แล้ว กิโลหนึ่งตั้ง
แซ่บให้
เข้าไปไม่ได้ แล้วเอ็ดอย่างเรื่องเอ็ดวานจังแล้วแหละ
อันโตเก่า แถมเพิ่นแถม เรื่องเพิ่นว่าลงไปเอาลำโพง ลำโพงสั่งมาแล้ว เครื่องเสียงอันใหม่ครับ เดี๋ยวจะเปิดวง ต้นเดือนค่ะ
อันนี้ก็จะสิไปเอากับเพื่อเลิกว่าน้ำแต่ว่า จะไปผู้เดียวเลยเด้อ มัดกับคนมันมา เฮ้ย เฮงยากจะไปนำรถ มันเสียว่าใดบ่ เฮ้ย ซ้ำแข้งหลอนไปสิ ซ้ำไปเสียว่าบ่ได้บ่ ซ้ำแข้งหลอนเจ้าแนวเลิศ ซ้ำบักใหญ่หนึ่ง
ไปสองคนก็มาบ่ได้ ไปสองคนก็มีหม่องนั่ง
ได้ จะตั้งมาสบายกว่า
ตั้งเลยก็ได้
จะตั้งมาก่อนได้ว่าเอาให้นั่ง
แต่ถ้ามันตั้งขี่รถอาร์สามเหรอมั้ง
ถ้าก็มีโลกไปเลยดอก เดี๋ยวซ้ำกระสอบปูนน้อยเนาะ แต่มัน
มันยาวนะ
มันสูง มันจะซ้ำกระสอบปูนนะ ว่าตักที่มูล
ก็ตั้งขึ้น อ่าแล้วมันเป็นข่าวล้อ เอามาลาไปหน่องเรื่องนั่งมา
เออ เลือกเป็นไรอยู่เมื่อวานยันบ่ได้ลงมาเลย เจ็บใจอยู่เนี่ย
เอามา เอามา
ยังเลย
เหลือซูชิ
เออ
เดี๋ยวเราจะเอามาลาพี่น้องวันนี้ครับ จะลงของกินป่ากันนะคะ เปลี่ยนสถานที่แน่นะคะ เมื่อวานเมื่อยม้อยสอยเหม็น เราได้ถ่ายฮอตคลิป เดี๋ยวจะติดตามมื้อนี้ แต่บ่ฮู้ลงไปมีสัญญาณบ่อยู่ของ กันคลิปหน้าพี่น้อง ลงของนำกันกินปลา